สวัสดีครับ พี่น้องชาวประกาศ TikTok และ YouTube วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติม กระมังที่ยังไม่ได้ บอกนะว่าผมมีสายพันธุ์อะไรเพิ่ม แต่หลักๆแล้วส่วนมากจะผมเป็นจะเป็นกาแล็กซี่ เยอะเนาะ อย่างเงี้ย ก็เลยตัวนี้ Yellow Galaxy Yellow Cop อย่างเงี้ยครับประมาณนี้จะเยอะหน่อย Yellow Galaxy Multicolor เนี่ยครับ วันนี้ก็เป็น multicolor ผมน่าจะเสนอไว้หลายครั้งแล้วตอนนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็น Yellow เนาะ Galaxy นี่ก็ Red Galaxy เนาะ ตอนนี้กำลังลอกสีสันกำลังมานะ สีสันกำลังมา ตอนนี้ก็เป็น yellow ดูหัวคอก หัวคอก ดูนะครับ นี่หัวคอก Yellow Galaxy เนาะ หัวคอกแต่ตัวใหญ่สีจะมาก่อนเพื่อน ดูง่ายๆเลยหัวคอกอะ แต่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนแล้วสีจะมาก่อน นี่นะ เห็นกันไหม นะครับ หัวคอก อันนี้ก็เป็น White Snow นี่นะครับ White Snow ประมาณเนี้ย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่ครับ จะเป็น White Snow นี่ก็ Red Cop เหมือนกัน นี่ Red Cop นี่ก็เป็น Yellow นี่ก็เป็น Red ตอนนี้ยังเล็กอยู่นะกระมังพวกนี้ยังเล็กอยู่ นี่ก็เป็น Yellow Red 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 สามบ่อ ยังเด็กอยู่ ยังเด็กอยู่เนาะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเฮลเหลือง เฮลบอยเหลืองเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อยขอจับหน่อยมานี่ ตอนนี้จะจับยากแล้วนะ ไม่ค่อยได้เล่นอะไร เฮล ถ้าบ่อไหนเล่นกับเขาบ่อยๆเนี่ยเขาจะชินเขาจะมาหาเลยปลาพวกนี้ อย่างนี้ก็เป็น multi อย่างนี้ก็เป็น yellow